Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมทศพรหัวดอนจากบริษัทสยามไดกินเซลวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการถอดประกอบเครื่องปรับอากาศรุ่น Ekira ซึ่งคาดว่าทุกท่านคงเกิดข้อสงสัยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งแอร์รุ่น Ekira นี้นะครับถูกนำมาขายในประเทศไทยนะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าช่างคงเกิดข้อสงสัยในการถอดล้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการถอดล้างที่ถูกต้องให้ได้รับชมกันนะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องปรับอากาศรุ่นนี้นะครับ จะมีหน้ากากนะครับที่สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ เมื่อเราปิดเครื่องปรับอากาศนะครับหน้ากากจะสไลด์ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ การทำงานนะครับ ผมจะทำการปิดเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศจะหยุดทำงานนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากสไลด์ลงมา นี่คือสถานะการหยุดทำงานนะครับหน้ากากจะสไลด์ปิดทั้งหมดนะครับ ของเครื่องปรับอากาศรุ่น Ekira จากนั้นนะครับ ผมจะทำการ ปิดแหล่งจ่ายไฟนะครับ off breaker ลำดับต่อไปผมจะสาธิตวิธีการถอดนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ไขควงปากแบนนะครับใช้อยู่2อย่างนะครับขั้นตอนนี้นะครับจะทำการถอดหน้ากากนะครับ ด้านบนนะครับ โดยการเปิด นะครับ ขึ้นมาประมาณ 45 องศานะครับ สังเกตด้านในนะครับ จะมีสลักสำหรับยึดนะครับ หูเกี่ยวของตัวหน้ากากด้านบนอยู่ครับ ให้สไลด์ขึ้นบนนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านขวาแล้วก็มาด้านซ้าย นะครับ จากนั้นให้ทำการถอดนะครับ สลักโดยการกด เข้าหาตัวเองนะครับ ทีละข้างนะครับ ข้างขวา นะครับ แล้วก็ ยกหน้ากากไปทางขวานะครับ สไลด์ออก การถอดหน้ากากส่วนบนออกแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับ ให้ทำการถอดนะครับ ชุดฟ้าออกนะครับ ชุด control นะครับ โดยใช้ ไขควงปากแบนนะครับ คลายสกรูออก หนึ่งตัว จากนั้นทำการถอดนะครับปนแรงแจกไฟนะครับ เมื่อเราทำการปลดแหล่งจ่ายไฟแล้วนะครับตามต่อไปนะครับเราจะทำการถอดหน้ากากชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับโดยจะมีสกรูนะครับยึดอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับ ตำแหน่งที่1อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่2นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่3และ4ให้เราทำการสไลด์นะครับตัวหน้ากากชิ้นเล็กนะครับค่อยๆสไลด์ขึ้นบนนะครับ ใช้มือประคองทั้งสองด้านนะครับสไลด์ขึ้นบน ครับ จากนั้นให้เราทำการ ตรวจสอบนะครับตัวสกรูตัวที่3นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับส่วนสกรูตัวที่4ตรงนี้นะครับก็คือด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ตัวที่1ทำการถอดสกรูตัวที่1นะครับ ตัวที่2ตัวที่3นะครับ แล้วก็ตัวที่4นะครับ จากนั้นให้เราสไลด์นะครับเจ้าตัวหน้ากากชิ้นล่างนะครับลงมาเหมือนเดิม จากนั้นให้เราทำการถอดสลักด้านบน3ตัวนะครับก็คือตำแหน่งที่1นะครับอยู่ตรงด้านซ้ายมือ ตำแหน่งที่2อยู่ตรงกลางนะครับตำแหน่งที่3อยู่ด้านขวามือนะครับใช้ไขควงแบนช่วยนะครับในการถอดนะครับสอดไขควงแบนเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ทำการกดสลักปลดออกนะครับ ตำแหน่งที่1ครับแล้วก็ตำแหน่งที่2ครับ ก็ตำแหน่งที่3จากนั้นค่อยๆประคองหน้ากากนะครับ ออกจากตัว เครื่องชุดภายใน นี่คือหน้ากากของ เครื่องปรับอากาศรุ่น Ekira นะครับโดยส่วนประกอบข้างในก็จะประกอบด้วยพวกฟิลเตอร์นะครับชุดกลไกการขับของหน้ากากนะครับอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวแจ็คของ มอเตอร์สำหรับขับหน้ากากครับ ก็ชุดหน้ากากชุดเล็กนะครับ โดยทั้งหมดนี้จะออกมาพร้อมกันนะครับเพื่อลดนะครับปัญหาเวลาเราถอดนะครับชิ้นส่วนที่แยกมาหลายๆจุดนะครับเวลาประกอบกลับเข้าไปนะครับเสี่ยงที่จะทำให้ อุปกรณ์พวกนี้นะครับประกอบเข้า ผิดตำแหน่งผิดจุดนะครับ ก็จะทำการออกมาทั้งเดียว ทีเดียวทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็นำไปทำความสะอาด เมื่อเราทำการถอดหน้ากากออกแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของชุดภายในนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปเราทำการถอดบล็อก control นะครับซึ่งการถอดบล็อก control เราต้อง ถอดในชุดของสาย ground แล้วก็ เซนเซอร์นะครับ ที่อยู่กลางแผ่นคอยล์เย็นนะครับ โดยใช้ไขควงนะครับ ไขควงแฉกนะครับคลายสกรู ที่ยึด cover นะครับของ ท่อน้ำยาไว้นะครับ ตัวหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นทำการถอดนะครับ สกรูที่ยึดนะครับสาย ground จากนั้นนะครับให้ค่อยๆนะครับดันสลักที่ยึด thermistor นะครับยึดเซนเซอร์นะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ค่อยๆดันขึ้นนะครับ ประคอง thermistor ไว้นะครับแล้วก็ประคองสลักไม่ให้หล่นนะครับ เมื่อหล่นแล้วเราก็ถอดนะครับเจ้าตัว thermistor ต่อไปนะครับผมจะทำการถอดบล็อก control นะครับโดยการที่เราจะต้องถอด นะครับแจ็คของมอเตอร์พัดลมแล้วก็แจ็คของมอเตอร์บานสวิงซะก่อนนะครับ โดยมีสลักยึดด้านบนอยู่2นะครับด้านข้างอีก2นะครับไม่มีสกรูนะครับ ก็ถอดนะครับออกจากสลักนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ออกมานะครับจะเห็นนะครับแจ็คของมอเตอร์บานสวิงแล้วก็แจ็คของมอเตอร์พัดลมนะครับให้ทำการถอดทั้ง2แจ็คออก เมื่อเราทำการถอดออกทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดตัวนี้ได้นะครับโดยการขันสกรู1ตัวนะครับ ทำการถอดสกรูเสร็จแล้วนะครับทำการนะครับเอียงนะครับไปทางขวามือนะครับเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการดึงจากด้านบนนะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะ ถอดนะครับในส่วนของบล็อก control เรียบร้อย ลำดับต่อไปทำการถอดบานสวิงนะครับ โดยจะมีอยู่ด้วยกัน2บานนะครับมีบานเล็กกับบานใหญ่นะครับ ไปทำการถอดบานใหญ่ที่อยู่ด้านล่างก่อนนะครับโดยการดัดให้เป็นรูปตัว S นะครับ ซึ่งพลาสติกตัวนี้ให้ตัวได้นะครับ เหนียวนะครับ เช่นกันบานเล็กนะครับทำเป็นรูปตัว S เหมือนกันนะครับถอดจากด้านซ้ายก่อนแล้วก็ปลดด้านขวา ไปจะทำการถอดตะแกรงป้องกันนะครับโดยจะมีสลักนะครับยึดนะครับอยู่ด้านหลังนะครับจำนวน4จุดด้วยกันนะครับตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3แล้วก็ตำแหน่งที่4นะครับค่อยๆนะครับนำมือสอดเข้าไปนะครับใช้นิ้วนะครับปลดสลักที่เกี่ยวอยู่ด้านหลังนะครับ ปลดจากตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านขวานะครับ ปลดออกนะครับแล้วก็ ค่อยๆง้าง นะครับแล้วก็ปลดสลักตัวที่2สลักตัวที่3นะครับก็นำชิ้นส่วนนี้ไปล้างทำความสะอาดนะครับจากนั้น ที่อยู่ภายในนะครับเราก็สามารถใช้นะครับเครื่องฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำทำความสะอาดใบพัดแล้วก็ในส่วนของบานสวิงซ้ายขวาตัวนี้นะครับ ก็ทำความสะอาดได้แล้วโดยทั่วไปนะครับแต่ถ้า ให้ดีนะครับจะต้องทำการโปรเทคในส่วนนี้นะครับแล้วก็เราจะทำการถอดชุดมอเตอร์บานสวิงออกเนื่องจากมีความเสี่ยงที่น้ำจะโดนนะครับแล้วเกิดการชำรุดเสียหายได้ นะครับขั้นตอนต่อไปจะทำการถอดนะครับชุดมอเตอร์บานสวิงนะครับโดยเราจะทำการปลดนะครับ สลักนะครับโดยปลดสกรูที่ยึดระหว่าง bottom frame กับตัวแผ่นเพจนะครับซึ่งมีด้วยกัน2จุดนะครับตำแหน่งที่1แล้วก็ ตำแหน่งที่2นะครับให้ทำการคลายสกรูออกนะครับทั้ง2จุดนะครับ จากนั้นนะครับด้านล่างจะมีสลักยึดระหว่างตัว bottom frame กับตัวแผ่นเพจนะครับให้เรากด นะครับสลักยึดนี้ออกจากแผ่นเพจนะครับ ทั้ง2จุดนะครับ เราจะสามารถที่จะง้างได้นะครับ ลำดับต่อมาให้เราทำการถอดสกรูนะครับที่ยึดระหว่างตัว ชุดมอเตอร์บานสวิงนะครับกับ bottom frame นะครับโดยจะมีสกรูด้วยกัน3ตัวนะครับตัวที่1นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับส่วนตัวที่3จะอยู่ด้านในนะครับเมื่อเราง้างขึ้นแล้วเราจะสามารถเห็นสกรูที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับอีก1ตัวนะครับทำการคลายสกรูทั้ง3ตัวนี้ออกนะครับ คลายสกรูเสร็จทั้ง3จุดแล้วนะครับจะมีสลักสำหรับยึดนะครับตัวบานสวิงนะครับให้เราทำการปลดโดยการใช้มือซ้ายประคองอีกด้านหนึ่งของบานสวิงแล้วก็ใช้มือขวานะครับใช้นิ้วกดนะครับให้สลักหลุดออกนะครับ นะครับก็สลักจะ หลุดออกนะครับก็ทำการนะครับ ค่อยๆประคองนะครับเจ้าตัว ชุดของมอเตอร์บานสวิงนะครับ โดยการนะครับเอียงไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ค่อยๆง้างออกนะครับสไลด์ออกด้านขวา นะครับ อันนี้คือชุดมอเตอร์บานสวิงนะครับแล้วก็ทำการไปเป่าทำความสะอาดนะครับในส่วนนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โดนน้ำเราต้องถอดออกก่อน ต่อไปเราก็หาพลาสติกนะครับในการคลุมนะครับในชุดของสายไฟนะครับไม่ให้โดนน้ำนะครับ ก็ที่เหลือก็สามารถที่จะ ฉีดล้างทำความสะอาดในส่วนของ evaporator และก็ส่วนของใบพัดมอเตอร์พัดลมเนื่องจากเครื่องปรับอากาศชุดนี้เครื่องนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะถอดถาดน้ำทิ้งได้นะครับแล้วก็ระยะห่างระหว่างตัวถาดน้ำทิ้งกับตัว แผงคอยเย็นนะครับชิดกันมากนะครับเราจำเป็นจะต้องเพิ่มพื้นที่ในการฉีดล้างนะครับโดยวิธีการก็คือจะต้องคลายสกรู2จุดนะครับจุดที่1นะครับแล้วก็จุดที่2นะครับ ทำการถอดสกรูทั้ง2จุดนี้ออกนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการล้างนะครับ เมื่อถอดสกรูทั้ง2จุดออกแล้วนะครับเราสามารถที่จะ ยกในส่วนของชุด evaporator นะครับเพื่อ ฉีดล้างนะครับได้มากขึ้นนะครับก็ฉีดล้างด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้แล้วก็ด้านบนก็ได้นะครับ กรณีที่เพิ่มพื้นที่ฉีดล้าง